วิปัสสนามาตุจากุมานตาสสิริมาตัวสิกีสฟินามาตุสาปภูตานุกัมปินโอเวสปุสนามาตุนะหัตกาสตะปาสิโนนามาตุกกุสันตาสัมมาลเสนาปมาตินโนกกนาธรมมนาสนามาตุพระมนาสหุสีมาตัวกาสะปาสนามาตุเวปโมตาส สัพพติอังเีระสาสนมาตุสสะยาปุตตาสสิริมตโยอิมังธรรมะมเทเสสิสัพ陀ฆาปโนทนังเยจาปิรีพุตาโลเกยะถาปุตังวิปัสสิสุนเตชะนะอภิสุนามหันตาวีตสารตาอิตังเทวมนุสานังยังนามาสันติโคตมังวิจาร จารณสัมปันนังมหันตังวิสารทังวิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันตามโคตมา